4 พฤติกรรมที่เขาทำนะคะ แปลว่าเขาคลั่งรักคุณมากๆแบบ infinity เรามาดูว่าการคลั่งรักแบบนี้ เขาเสียสละอะไรให้คุณบ้าง ข้อแรกเลย เขาให้เวลาส่วนตัวของเขากับคุณคนทุกคนเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะ เรามักจะหวงเวลาส่วนตัวเพื่อที่จะทำกิจกรรมที่เราชอบ แต่เขาเอาเวลาส่วนตัวของเขาเนี่ยมาแชทคุยกับคุณนะคะ มาใส่ใจคุณ มา take care ดูแลคุณแบบเนี้ยเราเรียกว่าเขาให้เวลาส่วนตัว หรือบางคนคือมาช่วยคุณทำงานของคุณด้วยซ้ำอะในเวลาส่วนตัวของเขานะคะ ก็หมายความว่าเขาชอบและก็จริงใจคลั่งรักคุณนั่นเอง ข้อที่2คือรักษาความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ซึ่งในขณะที่คุณน่ะ คบกับเขาอะคุณสามารถที่จะเป็นตัวเอง เป็นตัวคุณได้ โดยที่เขาไม่ได้มาบูลลี่ มาเปลี่ยน มาห้ามหรืออะไรเลยนะคะ เพียงแต่เขาสนับสนุนในแบบที่คุณชอบแล้วมันไปในทางที่ดีมากขึ้น อะไรที่เขามองว่าอันนี้มันจะทำให้คุณแบบดูไม่ดีนู่นนี่นั่นนะ เขาก็อาจจะมีการบอกคุณบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะแบบสนับสนุนไปทุกเรื่องเนาะ ดังนั้นน่ะ คนที่เขาชอบแล้วเขาคลั่งรักคุณน่ะ เขาจะแนะนำหรือบอกคุณในสิ่งที่มันดีและมีประโยชน์ต่อคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่3คือสร้างความผูกพันทางใจ คนที่เขาชอบและคนที่เขาคลั่งรักเนี่ย ความผูกพันที่มันแน่นที่สุดนะ โค้ชจะบอกเลยมันคือความผูกพันทางใจ ซึ่งความผูกพันทางใจเนี่ยค่ะ ต่อให้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจากกันไป 10-20 ปี มันก็นึกถึงคุณงามความดีที่ทำร่วมกันเสมอ แตกต่างกันนะ ซึ่งต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่พอนึกถึงคนคนนั้นแล้วอะ มันทำให้อีกคนรู้สึกยิ้มได้ เพราะของขวัญหรือสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติน่ะ มันเป็นแต่เรื่องที่ดีอะ มันก็เรียกว่าความผูกพันทางใจ คุณเคยเห็นไหมว่า เวลาที่เราแบบเหนื่อยๆเหนื่อยๆมาอย่างเงี้ย มันจะมีคนหนึ่งที่ คอยถามเราหรือมีน้ำเย็นๆให้กับเรา มีผ้าเย็นเอามาให้เราเสมอ แล้วทำให้เราที่ได้ฟังเขาแล้วรู้สึกสบายใจ เวลาเรานึกถึงคนคนนั้นน่ะ มันจะเป็นเรื่องทางใจที่ดีสำหรับเขา อันนี้เราเรียกว่าสร้างความผูกพันทางใจ แต่ว่าหลายๆคนไม่รู้ กลับกลายเป็นผูกพันทางลบ ซึ่งเวลาที่นึกถึงแล้วรู้สึก เฮ้ย ขยักแขยง ไม่อยากจะเข้าไปใกล้แล้ว อะไรประมาณนี้ อันนี้คือไม่ work นะคะ ดังนั้นอยากให้ความรักสำเร็จเนี่ยต้องสร้างความผูกพันทางใจที่มันแบบดีมากเลยเนาะ ก็คือมีไว้ในคอร์ส Unlocking Love นะคะ ปลดล็อกความรักด้วยหลักจิตวิทยาไปลงเรียนได้เนาะ อันที่4นะคะ ข้อที่4คือแสดงความรักผ่านการกระทำ ความรักเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดเยอะว่าฉันรักเธอนู่นนี่นั่น คือจะพูดเป็นร้อยรอบก็ไม่มีความหมาย ถ้าการกระทำคือมันไม่ใช่ เข้าใจไหม การที่จะสังเกตว่าคนนี้ชอบคนนี้คลั่งรักเราจริงจังกับเราเนี่ย ดูที่การกระทำ ซึ่งสาวๆหลายคนตกเป็นเหยื่อเยอะมากเลยนะ ที่เข้ามาถามโค้ชเอมบอกว่าโค้ชขาเนี่ยหนุ่มจากต่างประเทศเขาอยากจะมาแต่งงาน เขาอยากจะให้หนูไปดูคอนโดนู่นนี่นั่น เขาจะมาซื้อให้หนู คำถามคือเขามาหรือยัง เราได้มาเจอตัวกันจริง ๆ หรือยัง การที่จะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่ว่า นึกอยากจะพูดว่าแต่งมันแต่งได้เลยนะคะ มันคือการใช้ชีวิตทั้งชีวิตของเรา ซึ่งการที่เราจะตกลงปรงใจแต่งหรือใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งอะหนึ่งมันต้องมาดูเรียนรู้นิสัยใจคอกันว่าเออคนแบบนี้เราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ไหม ถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาเป็นโรคจิตล่ะคะอยู่ๆแบบ ตื่นมาบีบคอคุณอย่างเงี้ยเข้าใจไหม คือมันเยอะนะ <laughs> ถ้าเราไม่ได้แบบศึกษาดีๆ เออกรรมพันธุ์เขาเป็นจิตเวชอะไรแบบเนี้ยคุณจะโอเคไหม หรือแบบว่าเออคุณจะต้องมารับภาระหรือเอาอะไรก็ได้ก่อนขอให้มีเงินมาดูแลฉัน อันนี้มันไม่ work นะ แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่ตัดสินใจพลาดแบบนั้น สุดท้ายแล้ว คุณไม่ได้ดูแลเขานะคะกลาย เอ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ดูแลคุณนะคะ กลายเป็นคุณต้องไปดูแลเขาโอเคไหม ดังนั้นอย่าเพิ่งไปแบบหลงคารมคำเชื่อของใคร ทั้งที่คุณยังไม่ได้คือเจอตัวกันเป็นๆหรือเขายังไม่ได้แสดงการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณ confirm ว่าคนคนนี้มันใช่ โอเคไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชเอมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ